สงสาร นั้นยาวไกล สัตว์ทั้งหลาย ต้องเวียนว่าย เวียนเกิด และเวียนตาย ลงอบาย ก็มากมี ดีหน่อย ขึ้นสวรรค์ หลงสุขกัน ก็มากมี ยุคนี้ แสนโชคดี มีรอยบาท พระศาสดา หนทาง ที่ปลอดภัย ถ้าใครได้ ก้าวเดินตาม รัตนะ ที่งดงาม เป็นที่พึ่ง ที่แท้จริง ทานศีล ภาวนา ให้คุณค่า อย่างแท้จริง มุ่งมั่น ไม่ประวิง ตามรอยบาท พระศาสดา พระพุทธองค์ ทรงก้าว
นมัตถุรัตนตยัสสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัย อะยะสาวะมะลังสมุทธิตัง ตทุฏฐายะตะเมวะขาทติ เอวังอติโทนะจารินัง สานิกัมมานิยะ นะยันติทุกขติง ขอโอกาสพระเถระและเพื่อนสหธรรมิกนะครับก็เจริญพรญาติโยมสาธุชน ผู้ใคร่ในการสดับธรรมะของพระเจ้าทุกคนทุกท่าน อันนี้ก็เป็นอีกวันเนาะที่เราจะได้มา ทำบุญทำกุศลนะมีการให้ทานก็ดีการฟังธรรมก็ดี นะ แล้วก็ถ้าจะให้ยิ่งๆขึ้นไปก็รักษาศีลด้วยเนาะ <laughs> เจริญศีล อันนี้ก็เอาเรื่องของศีลมาเป็นหัวข้อหน่อยนะ จาตุปาริสุทธิศีลสี่นะหรือศีลความบริสุทธิ์แห่งศีลสี่ประการ นะ ศีลนะก็เป็นบาทฐานนะเป็นเบื้องต้นนะท่านเปรียบเสมือนเป็นฐาน ที่จะรองรับนะตึกสูงๆก็ต้องมีฐานที่ดีนะฉันใดนะ คุณธรรมนะ ที่จะทำให้ยิ่งๆขึ้นไปนะก็ต้องมีศีลนี่แหละเป็นตัวรองรับเป็นตัวฐานก่อน ถ้าไม่มีศีลนะคุณธรรมเบื้องสูงก็ไม่ต้องพูดถึงนะ ศีลก็เป็นบาทฐานเบื้องต้น นะในศีลสี่อย่างนั้นก็มีอะไรมั่ง หนึ่งปาติโมกขสังวรศีลนะความสำรวมในปาติโมกข์นะถ้าเป็นพระก็ต้อง มีสองอย่างเนาะมีจาริตศีล ศีลที่ต้องประพฤติกับวาริตศีลศีลที่ควรงดเว้น นะสิ่งที่ควรประพฤติก็ พวกมหาวัตรต่างๆนะอาจาริยวัตรนะดูแลครูบาอาจารย์ ดูแลเจดีย์ดูแลลานโพนะเป็นต้น นะนี่ก็ต้องประพฤตินะถ้าไม่ประพฤติก็เป็นการผิดล่วงศีลเหมือนกัน ส่วนวาริตศีลนะก็คือศีลที่ต้องข้อห้ามนะก็คือปาติโมกข์ ทั้ง227ข้อนั่นเองนะและก็ที่มานอกปาติโมกข์อีกหลายข้อนะชื่อว่าปาติโมกขศีล ปาติโมกขสังวรศีลนะส่วนเป็นญาติโยม นะก็ศีล5ศีล8เนาะนะนี่ก็เป็นสิ่งที่ต้องงดเว้นนะต้องประพฤติ ส่วนสิ่งที่ต้องประพฤติก็คือ การดูแล ต่างๆนะถ้าเป็นลูกก็ต้องดูแลพ่อแม่นะนี่ก็เป็นหน้าที่ที่ต้องทำนะส่วนพ่อแม่ก็ต้องดูแลลูกนะอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็2อินทรียสังวรศีลนะการสำรวมในอินทรีย์ก็คือ สำรวมในทวารทั้ง6นะตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นแหละนะเวลาตาเห็นรูป <laughs> ก็สำรวมเนาะ ถ้าไม่สำรวมไม่ทันก็จะไปชอบมันนั่นเองนะ ก็ต้องฝึกนะเทเล็กเทน้อยนะนี่ก็เป็นข้อ2การอินทรียสังวรนะการสำรวมในอินทรีย์ทั้ง6ทวารทั้ง6 <coughs> เพื่อไม่ให้บาปอกุศลนำมาครอบงำได้ ส่วน3อาชีวะบริสุทธิศีลนะศีลคือความบริสุทธิ์แห่งอาชีวะการเลี้ยงชีพนะโดยชอบไม่แสวงหาด้วยอเนสนาการหลอกลวงคนอื่น นะพระก็มีอาชีพไปบิณฑบาตเนาะ นะนี่ก็เป็นอาชีพที่บริสุทธิ์ของพระ นะไม่ อวดอุตริอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะที่ ไม่ชอบธรรม แล้วก็4ปัจจยสันนิสิตศีลการพิจารณาปัจจัย4นะมีจีวรบิณฑบาตเสนาสนะแล้วก็ยาต่างๆนะเวลาบริโภคเวลาใช้สอย นะก็มีวิธีการที่จะต้องทำ ถ้าไม่พิจารณาจะเป็นไง <laughs> ก็ติดเนาะใส่เสื้อสวยๆใส่จีวรดีๆอย่างนี้เป็นต้นนะ นั่นแหละทั้งโยม ทั้งพระนะท่านก็ตัดภิกษุเป็นหลักแต่ถามว่าโยมต้องพิจารณาไหม <laughs> ก็ต้องพิจารณาเหมือนกันนะเพื่อไม่ให้ติดนะในจะเป็นผ้าก็ดีจะเป็นอาหารก็ดีนะกินเพื่ออะไร บ้านนะ เราสร้างมาก็เอาไว้อยู่นะป้องกันฝนป้องกันแดดนั่นแหละนะ แล้วก็ยาต่างๆก็ จะยกตัวอย่างมาเรื่องหนึ่งนะพระติสสะเถระ <laughs> เคยได้ยินไหมพระติสสะเถระ นะก็มาดูนะว่าเรื่องจะเป็นอย่างไร ก็พระศาสดานะเมื่อประทับอยู่ในพระวิหารพระเชตวัน นะ ทรงปรารภภิกษุรูปหนึ่งชื่อติสสะเถระนะ ก็ดังได้สดับมากุลบุตรชาวเมืองสาวัตถีคนหนึ่งนะได้บรรพชาอุปสมบทแล้ว ก็ปรากฏชื่อว่าติสสะเถระ ก็ในการนั้นพระติสสะเถระนั้นเข้าจำพรรษาในวิหารในชนบทแห่งหนึ่งนะ ก็ได้ผ้าสาดกเนื้อหยาบประมาณ8 ศอกจำพรรษา ภาวนาแล้วถือผ้านั้นไปวางใกล้มือพี่สาวนะก็เวลาออก ได้ผ้ามาแล้วก็ไปฝากพี่สาวไว้นะ ก็พี่สาวนั้นคิดว่าผ้าผืนนี้ไม่สมควรแก่น้องชายของเรา แล้วตัดผ้านั้นด้วยมีดอันคมทำเป็นชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ โขกในครกแล้วสางดีดกอปั่นให้เป็นด้ายละเอียดแล้วทอเป็นผ้าสาดก เนี่ยมีฝีมือเนาะเอาผ้าเนื้อหยาบเนี่ยเอาไปทำนะ จนกลายเป็นด้ายละเอียด ก็ฝ่ายพระเถระก็ได้จัดแจงเข็มด้ายนะนิมนต์ภิกษุหนุ่มสามเณรผู้ทำจีวรให้ประชุมกันแล้วนะสมัยก่อนเวลามาทำจีวรก็มารวมๆกันนะพระภิกษุทั้งหลายก็มาช่วยกัน ในการทำ ก็ไปยังสำนักพี่สาวพูดว่า พี่จงให้ผ้าสาดกผืนนั้นแก่ฉันฉันจะทำจีวรนะก็ไปขอผ้าคืน พี่สาวนั้นก็ได้เอาผ้าสาดกประมาณ9 ศอกนะยาวกว่าที่ตนให้ไปทีแรกนะ ก็ใกล้วางใกล้มือของพระน้องชาย ท่านรับผ้าสาดกนั้นมาพิจารณาดูพูดว่าผ้าสาดกผืนนี้เนื้อหยาบผ้าสาดกของฉันน่ะเนื้อมันหยาบ ยาวแค่8 ศอกแต่ผ้าผืนนี้มันละเอียดนะแล้วก็ยาวตั้ง9 ศอกผ้าผืนนี้ไม่ใช่ของฉันนะเอาจงเอาผ้าของฉันมานะ ลำดับนั้นพี่สาวก็ตอบว่าท่านผู้เจริญนี่เป็นผ้าของท่านทีเดียว ขอท่านจงรับผ้าผืนนั้นเถิดท่านก็ไม่ปรารถนา นะไม่ปรารถนารับของดีเฉยเลยเนาะก็ลำดับนั้นพี่สาวจึงบอกกิจที่ตนทำแล้วแก่พระเถระทุกอย่างนะก็บอกเลยนะฉันเนี่ยเอาผ้าเนี่ยไปซับซับซับนะกอเอาไปตำนะเอาไปสางเอาไป ดีดเอาไปกอเอาไปปั่นนะจนเป็นได้แล้วก็เอามาทอเป็นจีวรผืนนี้แหละก็จีวรผืนเดิมนั่นแหละนะ ก็แจงให้พระพี่ชายเข้าใจน้องชายเข้าใจเนาะ ก็ท่านนั้นก็เลยถือผ้านั้นแล้วก็เอาไปวิหารเพื่อทำจีวรนะก็ตัดเพื่อตัดเย็บจีวร ก็ลำดับนั้นพี่สาวของท่านก็จัดแจงวัตถุมีข้าวยาคูและพัดเป็นต้นนะเพื่อประโยชน์แก่ภิกษุสามเณรผู้ทำจีวร แก่ภิกษุ พระติสสะนั้นนะก็ได้เอาข้าวยาคูเอาของกินของฉันไปถวายนะ ก็ในเวลาที่จีวรเสร็จพี่สาวได้ทำสักการะมากมายพี่สาวก็ถวายทานเนาะ ท่านแลดูจีวรแล้วเกิดความเยื่อใยในจีวรคิดว่าในวันพรุ่งนี้เราจะห่มจีวร เนี่ยอันนี้ก็ไม่พิจารณานะตรงนี้นะเห็นว่าโอ้ได้จีวรสวยได้จีวรประณีตเนาะมีความเยื่อใยอยู่นะแต่ยังไม่นุ่งนะจะนุ่งวันพรุ่งนี้นะ ก็ได้พับจีวรภาพไว้ที่สายระเดียงไว้ที่ราวนะ ก็ในราตรีนั้นอาหารไม่สามารถย่อยได้มรณะไปแล้วไปไหนเนี่ย ฮะ ตาย ไปเกิดเป็นอะไร อย่างนี้มีใจติดอยู่ในจีวรอยู่ ไปเกิดเป็นเลนที่จีวรนี่เห็นไหมนี่ใจติดในจีวรนั้นก็ได้ไปอยู่กับจีวรเลยเนาะแต่เป็นเลนซะแล้วไม่ได้เป็นพระภิกษุ นี่เห็นไหมไม่ได้พิจารณา ก็ฝ่ายพี่สาวสดับการมรณภาพของท่านแล้วก็ร้องเกือกกลิ้งนะใกล้เท้าพระเถระนะก็เสียใจเป็นอย่างมาก พวกภิกษุก็ทำสรีรกิจนะเผาศพของท่านแล้วก็พูดกันว่าจีวรนั้นถึงแก่สงฆ์ทีเดียวนะก็เวลานี้อันนี้เวลาภิกษุมรณภาพนะของทุกอย่างนะก็ตกเป็นของสงฆ์นะนี่ตามธรรมตามวินัยนะ เป็นของสงฆ์ทั้งหมด เพราะไม่มีคิลานุปัฏฐากแต่ถ้ามีคิลานุปัฏฐากก็ภิกษุสงฆ์ก็สามารถอุปโลกให้คนที่อุปถาก ภิกษุไข้นั้นได้นะแต่ภิกษุนี้ไม่ได้เป็นไข้เนาะ อันนี้กินอาหารเยอะเกินไปอาหารไม่ย่อยเลยตายเนาะ ก็ภิกษุก็คิดว่าเราจะแบ่งจีวรกันนะก็แล้วนำจีวรนั้นออกมา เลนนั้นเป็นยังไงร้องข้างโน้นข้างนี้นะพวกภิกษุนะชิงเอาจีวรของเรา แต่ถามว่าจะได้ยินไหมเลนนะตัวมันนิดเดียวนะ ไม่ได้ยินนะแต่เนี่ยพระศาสดานะนั่ง ประทับอยู่ในวิหาร ในพระคันธกุฎีนะ ทรงสดับเสียงนั้นด้วยโสตธาตุอันเป็นทิพย์ต้องเป็นหูทิพย์นะถึงจะได้ยิน อันนี้โชคดีเนาะมีพระพุทธเจ้าอยู่ใกล้ๆ ก็ตรัสว่าอานนท์เธอจงบอกพวกภิกษุว่าพวกภิกษุอย่าแบ่งจีวรของพระติสสะเก็บไว้7วันก่อนนี่ก็บอกให้เก็บไว้ก่อนนะพระเถระทั้งหลายก็ได้ทำอย่างนั้นทีเดียวนะ แม้เลนนั้น มาก็มีอายุได้7วัน <laughs> สัตว์ตัวน้อยนะมีอายุได้แค่7วันก็ตายแล้วก็ไปเกิดใน วิมานชั้นดุสิตนะในวันที่8พระศาสดาก็รับสั่งว่า ภิกษุทั้งหลายเธอจงแบ่งจีวรของพระติสสะนั้นแล้วถือเอาพวกภิกษุก็ทำอย่างนั้น พวกภิกษุก็สนทนากันในธรรมสภาว่าเหตุไรหนอพระศาสดาจึงให้เก็บจีวรของพระติสสะนั้นไว้ได้7วัน นะภิกษุก็สงสัยเนาะทำไมแบ่งกันไม่ได้เลยเนาะทำไมถึงต้องเก็บไว้ ต้องมาแจกกันในวันที่8นะ พระศาสดาก็ทรงเสด็จมาเนาะแล้วก็ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายบัดนี้พวกเธอนั่งประชุมกันด้วยเรื่องอะไรเนาะ เมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลเรื่องนั้นนะก็เรื่องจีวรนั่นแหละพระเจ้าข้าทำไมต้องเก็บไว้7วันเนาะทำไมแจกกันไม่ได้เลย ก็ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายติสะเกิดเป็นเลนที่จีวรของตน นะเป็นไง อาจจะสะดุ้งเนาะ <laughs> เฮ้ยทำไมมาเกิดเป็นเลนเนี่ยเป็นภิกษุอยู่แท้ๆเนาะ เมื่อพวกเธอแบ่งจีวรนั้น จะแบ่งนะพวกเธอจะแบ่งจีวรนั้นเขาก็ได้วิ่งไปข้างโน้นข้างนี้ แล้วก็กล่าวว่าภิกษุพวกนี้จะแบ่งจีวรของเรานี่เกิดความหวงขึ้นมานะ นะถ้าตายตอนหวงนั่นจะไปไหน จะไปอบายนั่นเองนะก็เมื่อพวกเธอถือเอาจีวรอยู่ เขาขัดใจในพวกเธอพึงเกิดในนรก นะถ้าโกรธแล้วก็ตายไปตรงนั้นนะก็จะไปเกิดในนรกนั่นเองนะ ก็เพราะเหตุนี้นี่เองนะ เพราะเหตุนั้นเราจึงให้เก็บจีวรไว้ก่อนนะพระศาสดาจึงบอกว่าอย่าเพิ่งแบ่งกันนะรอ7วันไว้ก่อนนะ ก็บัดนี้เขาเกิดในวิมานชั้นดุสิตแล้ว ก็ไม่ได้โกรธเนาะก็เลยไปเกิดในชั้นดุสิตนั่นเอง เพราะเหตุนั้นเราจึงอนุญาตการถือเอาจีวรแก่พวกเธอ เมื่อภิกษุพวกนั้นกราบทูลอีกว่าพระเจ้าข้าขึ้นชื่อว่าตัณหานิยาบเนาะ นะในพระนะก็ยังเกิดเนาะ <laughs> นะ นี่มันหยาบมากนะ มันเกิดขึ้นได้ ดังสนิมจึงพระศาสดาก็จึงตรัสว่าอย่างนั้นภิกษุขึ้นชื่อว่าตัณหาของสัตว์เหล่านี้หยาบ ดังสนิมตั้งขึ้นแต่เหล็กย่อมกัดเหล็กนั่นเองย่อมให้เหล็กพินาศไป ทำให้เป็นของใช้สอยไม่ได้ฉันใด ตัณหาก็ฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมเกิดขึ้นภายในสัตว์เหล่านี้แล ย่อมให้สัตว์เหล่านั้นเกิดในอบายมีนรกเป็นต้นให้ถึงความพินาศ แล้วจึงตรัสคาถาว่า อะยัสสาวะมะลังสมุฏฐิตัง ตะทุฏฐายะตะเมวะขาทติ เอวังอติโทนะจารินัง สานิกัมมานินะยันติทุคติง สนิมตั้งขึ้นแต่เหล็ก เหล็กมันมีเหล็ก ถามว่าเหล็กใส่ไอ้ดำๆดีๆเนี่ยมันมีสนิมไหม มันก็มีอยู่ในนั้นแหละนะ ก็เหมือนกัน ขันตั้งขึ้นแล้วก็ย่อมกัดเหล็กนั่นเองฉันใด กรรมทั้งหลายของตนก็ย่อมนำบุคคลผู้ล่วงปัญญา ชื่อว่าโทนา ก็บุคคลผู้ไม่มีปัญญานะ ย่อมไปสู่ทุคตินะ พระติสสะนี่ก็เป็นไง ติดในจีวรนั้นนะ ถามว่าจีวรนั้น คนจะมีกิเลสเกิดขึ้นไหม ก็ได้เหมือนกันเลยจะเป็นกุศลก็ได้เนาะพิจารณาจีวรนี้ใช้เพื่อห่มอะไรอย่างเงี้ยเพื่อปกปิดความละอายนะเพื่อบรรเทาความหนาวอะไรอย่างนี้นะอย่างนี้ก็จะเป็นกุศล แต่พระติสสะนั้นเป็นยังไง มีความห่วงใยนะมีความชอบนะตัณหามันเกิดขึ้น ก็เลยไปติดในจีวรนั้นนั่นเองนะ ก็เพราะว่าก้าวล่วงปัญญานะชื่อว่าโทนาโทนานี่แปลว่าปัญญา ท่านถือเอาจีวรด้วย เรียกก้าวล่วงปัญญาเนาะไม่มีปัญญา ตัณหาก็เข้ามาแทรกได้ นะไม่ได้พิจารณาตัณหาขึ้นมาแทรก ก็ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาปัจจัยสี่ว่าการบริโภคนี้เป็นประโยชน์ด้วยปัจจัยเหล่านี้ นะมีจีวรก็เพื่อห่มกันหนาวอย่างนี้เป็นต้นนะเพื่อประโยชน์ของมันก็คือกันหนาวอย่างนี้ก็จะ ไม่เป็นอกุศลนะแล้วบริโภคพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าโทนาก็แปลว่าปัญญานะบุคคลผู้ก้าวล่วงปัญญานั้นชื่อว่าโทนาก็คืออติโทนาจารีประพฤติข้ามพ้นจากปัญญาก็คือไม่ได้มีปัญญาไปประกอบ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเป็นคำอธิบายไว้ดังนี้ว่าสนิมเกิดขึ้นแต่เหล็กตั้งขึ้นแต่เหล็กย่อมกัดเหล็กนั่นเองฉันใด กรรมทั้งหลายของตนคือกรรมเหล่านั้นชื่อว่าเป็นของตนนั่นแหละ เพราะเหตุ ตั้งขึ้นในตนย่อมนำบุคคลผู้ไม่พิจารณาปัจจัยสี่ บริโภคแล้วชื่อว่าประพฤติก้าวล่วงปัญญาชื่อว่าโทนา ย่อมไปสู่ทุคติฉันนั้นเหมือนกัน นะถ้าเรามีบ้านสวยๆเนาะ ใช้บ้านนั้นโอ้บ้านเราสวยจังเลย ถามว่าตอนนี้เราใช้ด้วยกุศลหรืออกุศล อกุศลนะ ถ้าเวลา เราใกล้จะตายนะเราติดในบ้านจะไปเกิดเป็นอะไร นั่นก็ไปเกิดเป็นจิ้งจกตุ๊กแกอะไรเงี้ยก็ได้อย่างนี้นะ ก็คือใช้โดยไม่ได้พิจารณาไม่ได้มีปัญญานะ ประกอบกันอย่างนี้แหละก็จะไปสู่ทุคตินะจะไปอบายก็ได้ จะไปนรกก็ได้จะไปสัตว์เดรัจฉานก็ได้จะไป อสุรกายก็ได้อย่างนี้นี่เองนะ ในการจบธรรมเทศนาก็ชนเป็นอันมาก ก็บรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นนะผู้ที่มาฟังธรรมนั่นนะแต่พระติสสะไม่ได้มาเนาะไปเกิดในเป็นเทวดาชั้นดุสิตไปแล้ว ไม่ได้มาอันนี้แต่ ธรรมเทศนานี้ก็เป็นประโยชน์แก่ชนอื่นๆนะก็ได้บรรลุนะอริยผลทั้งหลายเป็นอันมาก นี่ก็ นะเป็นประโยชน์นะพระเจ้าก็ตัดสิ่งที่มีประโยชน์นะสิ่งที่ไม่มีโทษนะก็ให้เราท่านทั้งหลายได้พิจารณากันนั่นเองนั่นแหละ นะอันนี้ก็ อันนี้เนาะ